บางคนเขามีความสามารถอาจจะ บางคนจบ เอก เอ่อเอกอะไรบางคนจบเอก
บริหาร
บริหาร
ครับ
บางคนจบเอกรัฐศาสตร์บางคนจบเอกนู่นนี่นั่นอย่างผมจบครู
อืม ครับ
จริงๆถ้า ให้เรา สนับสนุนให้เราไปเป็นครู ที่โรงเรียนของ รัฐบาล
ครับ
เราก็จะ แทนที่เราจะ สิ่งที่เรามีมันจะขาดหายใช่ไหม แต่เราก็จะนำไปถ่ายทอดให้กับ
อืม
เด็กรุ่นหลังๆได้ไม่ว่าจะเป็นคนตาดีหรือคนตาบอดก็ช่างเพราะว่าเราสามารถสอนได้อย่างอย่างผมผมก็เคยไปฝึกสอนที่โรงเรียนเด็กปกติ
อืม
ก็สามารถสอนได้
ครับ
ทีนี้เราก็จะสามารถ สามารถมี มีการงานที่มั่นคงขึ้นนะครับผมอยากให้อยากให้เป็นอย่างนี้
อืม
ดูตามศักยภาพว่านักกีฬาแต่ละคนเขาจบปริญญาตรีได้ ได้ทำงานที่เหมาะสมที่เขาได้ร่ำเรียนมา
อืม
ครับผมอยากให้เป็นแบบนี้
อยากให้มีอาชีพรองรับนักกีฬาคนพิการหลังจากที่เขาอายุมากขึ้นถูกต้องไหมครับพี่
ใช่หรือ ไม่เฉพาะที่อายุมากขึ้นช่วงที่เขาเล่นอยู่ก็ตามบางคนยังไปขายหวยอยู่เลยไอ้เนี่ย บางคนยังภาวะพงกับ กับค่าใช้จ่ายอยู่เลยอะไรเงี้ยเขาจะได้มี เขาจะได้มีอาชีพที่มั่นคงแล้วเขาจะคือหันมาเต็มที่เอา ถ้าเป็นข้าราชการแล้วมาเล่นกีฬากลับ ไปขายลอตเตอรี่แล้วมาเล่นกีฬา คุณคิดว่า นักกีฬาอันไหนจะจะมีสมาธิซ้อมมากกว่ากัน
อืมอืม
เอา
แล้วอืม
อย่างคนปกติอะ ที่ติดทีมชาติอะหลายๆคนเขาเป็น รับราชการบ้าง เป็น อ่าอยู่ทำงานอยู่การไฟฟ้าบ้างอยู่การประปาบ้างอันไหนจะมั่นคงกว่ากัน
อืม
ระหว่างคนขายลอตเตอรี่
อืมแต่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วมั้งพี่ จะมีขายอยู่เหรอผมว่า
ขาย
เอาเหรอ
ครับอย่าลืมว่าเงินเดือนคุณอย่าลืมว่าเงินเดือน
อืม
เก้าพัน
อืม
ที่มาตราสามสิบสามได้สามสาม สามห้าได้
อืม อืม
คุณคิดว่าค่าใช้จ่ายทุกวันนี้ ค่าจ่ายค่าบ้านก็ไปแล้ว ห้าพัน
อืม
อืม
ค่าน้ำค่าไฟล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับอืม
โอเคครับพี่อืม
วันนี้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 คือรอบนี้มีคือนายกมา ดูมีนโยบายอ่ะพี่อยากบอกอะไรนายกไหม
อ่าใช่
นายกไหนครับ
นายกเศรษฐาเนี่ย
เขามีนโยบายเรื่องหนึ่งรัฐวิสาหกิจ
อืม
หนึ่งกีฬา
อืมเขาเพิ่มงบเขากำลังจะจัดสรร
อ่า
เขาเพิ่มงบใช่แต่
ใหม่
อืม
อ่า
ผมอยากเสนอว่า อยากให้นักกีฬาที่ติดทีมชาติเนี่ย ได้ทำงานใน ในส่วนของราชการ
ครับ
ครับ อย่าลืมว่าแค่หนึ่งคนเอง แต่ละที่ส่วน ส่วนราชการนะแต่ละที่ มีอยู่ทั่วประเทศอ่ะ
อืม
เราเราจะเราจะแปลไม่ได้เหรอ
ครับ
ชื่อเนี่ย
อืม
เป็นลูกจ้างก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ครับประมาณเนี้ย
พี่ประคองคือเวลาพี่แข่งอย่างเงี้ยมีคนทางบ้านเนี่ยเขาเชียร์ตลอดนะผู้บางคนตาบอดอ่ะ
ครับ
ฝากบอกอะไรกับเขาหน่อยได้ไหม
ก็อยากบอกบอกว่า ฟุตบอลคนตาบอดเนี่ย เราทุกคนลงในสนามก็เต็มที่ เรา แน่นอนทุกคนไม่อยากไม่อยากแพ้แต่ว่า อยากให้รู้ว่าทุกคนคือ เต็มที่แล้ว
ครับ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือคนพิการก็แล้วแต่ ผมระบุเลยว่านักกีฬาไม่มีใครอยากแพ้
อืม
แต่ วันหนึ่งเราอาจจะเล่นได้ดี วันอีกวันหนึ่งเราอาจจะเล่นได้ไม่ดีแต่ทุกคน เต็มที่แล้ว มันจะแพ้หรือจะชนะ มัน มันไม่ได้ว่านักกีฬาไม่เต็มที่คือ ทุกคนเต็มที่ที่สุดแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดังใจที่ กองเชียร์ผู้ชมเชียร์อยู่อะไรเงี้ย ก็ ก็พยายามเข้าใจ ครับเข้าใจนักกีฬาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า